มื้อนี้เราพ่วงทุก มาหาเลาะ ซื้อเครื่องซื้อของ โอ้ย มาตลาดทุกคน มาซื้อแนวกิน อืม มืดแท้ทมมืด อืม ขายผักหอมทุกคน
ฮัลโหลฮอดแล้วบ่นาง
นาตาลีน่ะคิดว่าอยากมา อั่น ซื้อ บ่ได้ซื้อแนวอื่นทุกคน มาซื้อปลา อั่น ปลาส้ม คิดอยากกินปลาส้ม มาตั้งดึกตั้งไกล อืม มะกล้วยสุกทุกหลาย
ทายคนรอนี่
คนหล่อบ่ เอ้า
เออเอาทาย
<chuckles>
ซื้อกล้วยซอยได้พี่น้องเอ้ย
จ้า ๆ รถก็มาทางหลังเอาไป อืม คุณบักเล่น บักเล่นบักอึ เลาะไปก่อนทุกคน เลาะเบิ่งเลาะชมไปก่อน มาให้เขาเจ้าย่างก่อน มักนาวโลสิบแปดพันทุกคน สิบแปดพัน อืม บักพริก หัวฝักบัว อืม เฮ็ดแนวอยู่แนวกินทุกคน
ก็เอาตัวใดก็ได้ซอยแพ็กก็ซอยเลย
อืม มันเผาคือสิหวานเนาะ
หวานได้ หวานได้คุณลูกจ๋า
บ่มีมันนั่น บ่มีก็เอาอีก
แซ่บแซ่บ
จุกเท่าใดนั่นน่ะ
ห้าพัน
อืม สิบห้าพัน เราเลาะก่อนทุกคน แนวอยู่แนวกิน
เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบลูกเจ็ดบ่นี่นี่นี่เจ็ดสิบนี่เด้อนี่นะ โอเคบ่
ขายได้ลูกกะเพรานี่
โลละสิบสามพันผักบุ้งทุกคน ก็ประมาณซาวกว่าบาท
สามมาหาก็ได้บ่
อืม เออ
ทงพระผม
ย่างไปก็อยากล้มทุกคน
บ่บ่ได้
มาซื้อมา
อืม มีแต่แนวอยู่แนวกินนะทุกคน
มาเด้อมาซื้อซอยหน่อยเฮ้ย
ซื้อหยัง อิหยังน้อ
ถ่ายรูปลง YouTube
<chuckles> ถ่ายไปจั่งซั้นแล้ว
มันเป็นได้เราเห็น
อ๋อ เป็ดโตเท่าใดนั่นน่ะ แสนสี่
มันยังบ่ได้สลัดเลยลูก
วันประมาณสองร้อยกว่าบาททุกคน พอแล้วเพิ่นสิบล็อกเรา เจ้า เจ้า
สี่สามหมัดแสน งัวสด
จุกเท่าใด เป็นมัดหนึ่งเท่าใด
สามสิบห้า
มัดหนึ่งนะ
สามสิบห้า
อันนี้แกงหยังนี่นะ
อันต้มข้างในงัวต้ม
โอ้
เก้าพัน
อันนี้สาวพันบ่
อันนี้สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าพัน เบิดทุกอันเลยบ่
แม่น สามหมัดแสนกี่ อยากจะแนวแบบว่าแนวเป็นอะไร
เอามัดเดียวนี่แหละ เอามัดนี่เนาะ คือตอนใหญ่แน่ <chuckles>
อ่าตอนน้อยตอนใหญ่ได้สินะ
บ่
ถ้าเราเห็ดขายให้คนกิน
อืม
เราเอือดธรรมชาติเราบ่ได้ใส่ขี้เกียจได้
ฮะ
เราบ่ได้ใส่สีบ่ได้ใส่ขี้เกียจสินะ
แม่น
เราบ่
ได้ซี้นแห้งอันหนึ่งทุกคน
บัดนี้มันเหลืองเราบัดกินเด้บัดนี้
แม่เราก็ขายต่ออยู่เรือนเนาะ
เราบ่มักเราก็เลยบ่ใส่
มาแต่บ้านใดซี้นน่ะ
สิเฮาบ่อยู่บ้านโพนทราย
อืม
ใจ
อา
อยู่บ้านโพนทราย
เจ้า อา ทุกคนปลาส้มปลาตอน
บายบายแจวไอ้กุ้งอะไร ซื้อ ซื้อน้ำลาปุกหนึ่ง ก็คือแจวเขาตำแล้ว
อา ทุกคนมีแต่ดอกแคดอกเคือ แนวอยู่แนวกิน ปิ้งปลาน่ะเท่าใดเบาะ ปิ้งปลาน่ะเพิ่นปิ้งเท่าใดนั่นน่ะ อ๋อ คนมันเรียน เรียนเป็นแถวทุกคนพู้ อือ ปลาแห้ง ปลายังจะปลาใหญ่แท้นี่นะ เอา ๆ ไปก่อน ไปก่อน จักเราว่าสิเอาหยังทุกคน เราลืมแล้วได้ เลาะไปก่อนทุกคน ป๊าด คนสบายแท้บัดนี้ อืม ไข่มดแดงก็มีทุกคน รอเบิ่งรอชมตลาดลาวทุกคน จักผู้แก่จักผู้ดึงจักผู้ยู้อึกกระทึกอยู่พู้ ผู้ขอทานก็มี นาตาลีว่าสิมาซื้ออะปลาแดกก็ขายดีทุกคนมายืนเรียงแถวพู้นทุกคน ปลาแดกทางหน้าเรานะขายดีดี ปลาแดกแซ่บจักหน่อยเว้ย อืม แต่ว่าปลาแดกแซ่บบ่ได้ซื้อมาตำบักหุ่ง เบิ่งปลาแดกแซ่บก่อนทุกคน ปลาแดกแซ่บถุงเท่าใดบ่แม่ค้า
อ๋ออะไรก็ได้เลยยังไม่ได้ทำ
อ๋อ ปลาแดกตำบักหุ่งบ่
มีตำมีแกงเลย
อ๋อ
เอาเลยเอาแกงหน่อยสิ ตำสามสิบ
ตกใจเด้ เพิ่นขายดีขนาดทุกคนป๊าดโธ่
เอาปลาหน่อยเดี๋ยวปลาหน่อย
ปลาแดก ซื้อเรียนเป็นแถวอยู่ เดี๋ยวจะมาเอานำหลังเพิ่นก็ได้ ข้อยเอาปลาแดกตำแล้วข้อยจะมาเอา
เอาตำเลย
อ่าเพิ่นหลีกทางเพิ่นก่อน <chuckles>
คนนำตำนำเลย
พาย่างทุกคน โอ้สากกระเบือ สากกระเบืออันเท่าใดเนาะนี่นะ
ได้ใช่ไหม
อืม
ครับหมดแล้ว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
สุดยอดเลย
<chuckles>
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ได้บ่ อยากได้อยู่เป็นเวียนเป็นเวียนอยู่ <chuckles>
แจ่วปลาบำเลย
อัน
ต้องลอง
แจ่วแจ่วปลาแจ่วหยังน่ะ
จมประจ
ปลาจ่อม อืมเป็นตาแซ่บทุกคน
ำกินเบอร์ กินไหม
บ่ได้แล้ว <chuckles> ป๊าดขายดีกะด้อ หาก็ได้เห็นหาก็ได้โง่เข้าได้ทุกคน อือฮึ อ้าวก้นชนกันเจ้าก้มเจ้าก้ม <laughs> ก้นชนกันก็เป็น แจ่วปลาแดก เครื่อง เอาสิบห้าพันได้อยู่บ่ปลาแดกตำ
มักเอ้ยมักตวงหรือมักธรรมดา
อ่าตวงจักหน่อย
ตัวตั้มมันยังเหลือแต่ซุปเลยเลยดิบเฮาเบิด
อืม อันนี้บ่ปลาแดกตำ
ตัวนี้ตำเขาเรียกมาตอนนั้นเฉยตอนไหนตัวไหนเห็ดกินธรรมดา
เออ มักตอนอยู่
โอเคได้น้อง
ปลาแดกมาตำก่อนทุกคนเฮาเฮาตำดู
มันละซิปสาวเลือกอะไรเด้อ
แซ่บบ่น้ำพริกแมงดาตัวจะจับ
อืมแซ่บอยู่เขาขาย
นั่นแหละคำแพง
นั่นได้หาหัวกระเดียวเบิ่ง
ก็สิบห้าพันทุกคน
หืม เอาหยังเดี๋ยวซื้อนั้นเมื่อไหร่
ปลาแดกตวงผู้ขายก็เหือแต่เหือแตนทุกคนโอ้โห
แต่ยัง
ไรนั่งนี่นะ
ตัวน่ะเขาขายสิบเอาเอาน้ำไอแปดก็ได้ครับตัวสุดอาหารพันได้ตัวน่ะเต็มตัวเต็มกับตัว
อืม
เอาเลย
น้ำแปดพันก็ได้
ปลาแดกบองบ่นี่นะ
ไม่เห็นจ้ะก็แดกลองเลย
อืมคือสิแซ่บว่ะ
แซ่บแล้วน้องเห็ดเอง ใครซีมือไหนเด้อ
เอา
อ๊ะ
เป็นกระปุกใหญ่เท่าไหร่น่ะ
ตัวใหญ่น่ะโลหนึ่งไงเป็นโล
กระปุกน้อยเท่าใดนั่นน่ะ
อันนี้ดีนี่
อันนั้น ตัวนี้หกสิบไอ้ถึงโลตัวไหนสาวตัวน้อยด้วย
ไป
ขอบใจแล้วล่ะ
จ้าๆ
ยังแต่สุด
ทุกคนมาตั้งเดึกมาตั้งดึกตั้งไกลได้ปลาแดกมึงดูนางนะบ่คือบ้านคือเมือง
ซอยมันจะทางไหนนะ
ไปทางใดก็บ่มุมปลาแดกเฮ้อ เจ้าแหย่ข้อยข้อยแหย่เจ้าทุกคนก็คักทุกคนแหย่กัน นางแหย่พ่อผู้บ่าวมาแหย่คือสิคัก
ผู้ชายอันนี้
เอาลงไป ผู้ตาบอดก็มีผู้ตาดีก็มีเฮ้ย
ขายเลย
นางที่หาหาย่างบ่ผู้ชายหลายๆพอได้แหย่ทุกคน อืม มะขามหวาน หมากองุ่นโลละซาวห้าพันทุกคน ก็บ่ได้แพงใด สิบกว่าพัน มะขามก็โลละสิบ เออ บ่ได้แพงเลยทุกคน สิบสามพัน แม่คนคือหลายแท้ นางว่าสิไปแหย่บ่อนผู้ชาย แต่บ่มีฮอดผู้ชายสิให้แหย่ทุกคน
บอสเอาเข้าตู้เนี่ย ไป จะตั้มเทละหน่อย
โอ๊ย ๆ ๆ ๆ
มันบ่เป็นหยัง
อะ ซื้อมะขามไปต้อนคุณแม่ก่อนบัดเมือ นี่เด้ เรานั่นนำมาทุกคน ปลาตอนเท่าใดน้อนี่น่ะ
กีบหนึ่งหาพันกีบ
ฮะ จะได้ต้น จะได้ตอนหนึ่ง
ตอนหนึ่งบอก
เจ้า <chuckles>
ตอนหนึ่งประมาณ ตัวนี้บอก
เจ้า ตัวใดก็ได้ ปลาเค็มบ่
ปลาแดกปลานิน
โอ้
ปลาแดก
ปลาแดกได้คำว่าปลาส้มทุกคน
ข้าวพันกีบเลย
เออ ซาวพันทวนสี่สิบบาท ให้เงินบาท ให้เงินกีบ เงิน ขอบคุณเด้อพี่นวล พี่นวลเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อที่ยังได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
เอามาให้ได้ไปที่พันนะ
ป๊าด ทุกคน โอ้ อา
ยังยังค่ะเบิ่งค่ะ
เบิ่ง ปิดเพลงก่อน ห้าพันกีบพอซื้อเนาะ บัตรใหญ่ก็ห้าพันบ่
พอแล้ว
<laughs>
ได้เฮ็ดได้บ่ซับ
มีอยู่ อยู่ มียังมีเบิด ขอบใจ ขอบใจ โอ้ย จะได้กระเป๋าเด้บัดนี้ทุกคน ผมเห็นกระเป๋างามๆ นางสิพาเลาะเบิ่งเลาะชมทุกคน อุ๊ย ทุกคนกระเป๋านี่ก็งามเลยทุกคน นี่มัก ตัวนี้งาม เอ้า เขาเจ้าสิให้อย่าบายหลาย เต้าหู้ฮ้อนก็มีทุกคนเวียดเพิ่นขาย โอ้ โอ้ ขายของเวียด โลละสิบสองพันพอซื้อทุกคน หมักเกี้ยงนั่น ก็ประมาณซาวกว่าบาททุกคน นะ
วังเวียงวังเวียงโลสิบสองพันนี่มั้ย เยี่ยงหวานนี่ เยี่ยงหวานเยี่ยงหวาน
เกี้ยงหวาน อ่ะทุกคนมัก มักไหม้คือพอซื้อที่ทุกคน สิบสองพันนี่นะ ซื้อมาฝากคุณแม่บ่ ต้องซื้อมาเกี้ยงกับมักอันนั้นไปฝากคุณแม่กับมะขาม มะเกี้ยงหวานบ่นี่นะ แซ่บ สิบสองพันบ่ เออได้ออกมาจังซื้อฮะ ยังค่าถ่ายคลิปทุกคน งวดก่อนนางมาคาเซานิงเนี่ยนางย่างไว้เลย เอฟ ซี เพิ่นอะไรตาทุกคน
ใกล้แล้วใกล้สิมดแล้วครับ ใกล้สิมดใกล้สิซื้อ
ตกกรรม เลิศเลอเพอ เลิศ เลิศเลอเปเลอเปอเสือทุกคนอุ้ย ให้เขาเจ้าย่างมาก่อน ขอโทษโทษเด้อ หลีกทั้งอันหลีกทั้งตีนให้ไปเหยียบ เป็นตาแซ่บทุกคน พำน่ะถ้วยเท่าใดบ่
ถ้วยจิ๊บสองถ้วยที่มา
เอาถ้วยหนึ่ง
เอาถ้วยหนึ่ง ก่อนเด้อค่ะ
แกง แกงเป็นบ่ อันลาบคือเท่านั่นก็ได้บ่
บ่แกงออม
อ๋อ
เขาล้างเลยสะอาดเลยนะ จังเอาลงอย่าไปใส่น้ำร้ายได้ใส่น้ำร้ายตัวแกงเลียงมันแซ่บได้
บ่
เอาแต่น้ำขวดที่หมูน่ะยา
เออใช่เพจะพ่อจำได้นะบ่
เออเออเออ
ใช่นี่
แกงหัวหินไข่ครับ
อันนี้นะ หัวที่ไข่ใบขี้หูดบ่ มีบ่หัวใบขี้หูดแถวนี้
จ้าเอ
เฮากับบ่ลุงพุงทั่วทุกคนบ่ว่า อืมสะออนเลยทุกคน แนวอยู่แนวกิน บังคาโลกบังคลาม นาตรีประคุณสูงคนย่างตำหนาตำลังอยู่ นี่คือสูบขายก็มีทุกคน มาหม้องนี้เพิ่นมืดทุกคน
แซ่บมาเลยเด้อหอละหาเด้อ
ขอโทษโทษ มาพอเนื้อแห้งอีกนะ
มัดสิบพัน
อันนั้นกระชิบวันทั้งตนานี่ยังนี่นะ
อันนี้ปอดอันนี้ตับอันนี้ซีด
อะไรแซ่บเจ้าวะถามผู้ขาย <chuckles>
มักขึ้นแห้งเอาขึ้นแห้งก็ได้
เอา
หรือว่าเอาสามมัดเท่าหาพัน
เอาได้ เออสามหมัดก็ได้
แม่ละมัดเนาะ
แนวละหมัด เอาจังซี่ซะ เอาซีนน่ะออกเอาตับสอง
โดยโดย
พอว่างได้บ่ข่อยบ่มีอันนั้นอัน
เออวางลูก
ว่างจักหน่อย ซื้อไว้ไปกินทุกคนมายามเราหิวข้าวแล้วบ่มีแนวกินหั้นนะ ซื้อไปไว้มาแล้วเลยหิวหิว
นี่ไปหาพันมาคือ ว่าเขาแซวเห็นไปหาพันน้ำเจ้าให้ทอนเจ้าสามสิบนะ
จะเห็นนำข่อยบ่เจ้าคือเห็นไวแท้ <chuckles>
เออ
อันนี้เด้ คุณค่า อ้าย เราก็อึกกระทึกอยู่ทุกคน
ขอบใจขอบใจ
เจ้าเจ้า อันเจ้าผู้ขายอยู่ในน่ะทางในตลาดน่ะบ่ ขายทางในน่ะแม่นบ่เจ้าบ่ คนละคนเนาะ อืม เป็นตาแซ่บทุกคนพู้ อ้าสิฮอดซาวนาที โทษโทษ ชนข่อยข่อยชนกัน โอ้โทษโทษ
เอาเลือกนี่แหละน้ำนี่แหละมันยังเหลืออยู่
เอาล่ะทุกคนถ่ายไปถ่ายมาจนฮอดยี่สิบนาทีซาวนาทีโอ๊ย น่าจะขอลาก่อนทุกคน ลายังบ่ได้ขุดตลาดซ้ำทุกคนเลาะจนเบิด ยังบ่ได้ซูนผู้บ่าวซ้ำบ่อนคนหลายๆก็ได้ นี่นะทุกคนปลานะเขาเอาบ่ถูกทุกคน
ตัวได้ไก่
เขาไปเอาไปแดกปลานิลตัวบักใหญ่
เจ็ดห้า
ไปมาอ่างกันบัดนี้เลย
ป้า สิบพันเด้อ
พอเราเข้าข้างในแล้วก็จบคลิปทุกคน ข้างในทุกคน ข้างในก็เลอะเลอะ เลิศเลอเพอร์เฟกต์เลยทุกคนบักใหญ่เลย
ผักขัวผักซี
โอ้ ไปเลยทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆเด้อมื้อนี้นาทีพาเลาะชมตลาด อ่า ลาวสะหวันนะเขตทุกคน